ก็ผมรองศาสตราจารย์ดรคมกฤษ เล็กสกุลนะครับ รองผอ.สกสวครับ ซึ่งเราเองทำหน้าที่ในเรื่องของการ allocate งบประมาณให้กับระบบววนนะครับ ระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมครับ เหมือนที่ตะกี้ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการพัฒนากำลังคนของประเทศเราเนี่ยนะครับท่านผอวชเองนะครับ ได้เรียนว่าเราต้องอยู่ที่ประมาณสัก 26 ต่อหมื่นนะครับ แต่ว่าสกสวเองนะครับ โดยเป้าหมายของแผนนะครับ ซึ่งแผนเราถึงปี 2570 เนี่ยนะครับ เราเองต้องการที่จะพัฒนากำลังคนให้ได้ 30 ต่อหมื่นนะครับ แต่ว่าด้วยสภาวะโควิดนะครับ แล้วก็ด้วยการลงทุนทั้งภาครัฐและก็เอกชนเนี่ยทำให้ยัง อาจจะยังไม่ต้องถึงยังไม่ได้ถึงเป้านะครับในการที่เราจะต้องขยายไปใน แผนนะครับในฉบับที่3นะครับ ซึ่งในการพัฒนากำลังคนนั้นเนี่ยนะครับเรายังคง ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับในเรื่องของการที่เราอาจจะยังไม่ได้พัฒนาให้ตรงกับ อุตสาหกรรมนะครับในประเทศที่เรากำลังจะพัฒนาอยู่นะครับ การใช้กำลังคนในเรื่องของการพัฒนา R&D นั้นเนี่ยยังต่ำอยู่นะครับทำอย่างไรที่จะทำให้เราสามารถที่จะใช้ กำลังคนของเราในเรื่องของการพัฒนา R&D แล้วก็ใช้ งานนวัตกรรมนะครับให้เกิดประโยชน์กับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น มันคงต้องผลักดันในหลาย ๆ ภาคส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราขึ้นทะเบียนนวัตกรรมนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะ ทำให้เร่งรัดในการจด IP นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเองต้องทำงานกับ ภาครัฐในทุก ๆ ภาคส่วนนะครับ อย่างกระทรวงพาณิชย์เองนะครับที่ดูแลเรื่องของการจด IP นะครับ แล้วก็ผลักดัน ทำให้เราสามารถที่จะผลักดันการใช้นวัตกรรมเหล่านั้นเนี่ยนะครับไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ยังคงเป็นประเด็นที่เป็นปัญหานะครับ ต้อง ขออนุญาตกราบเรียนตรงตรงๆนะครับว่านักวิจัยเราเองเนี่ยนะครับบางทีในเรื่องของการ ทำงานวิจัยนะครับ ท่านยังทำงานอยู่บนพื้นฐานของความสนใจของท่านนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ในการพัฒนานวัตกรรมได้นะครับ ท่านทำเอง ท่าน ทำงานวิจัยเสร็จท่านก็ตีพิมพ์ paper นะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้ทำงานในลักษณะที่เป็น multidisciplinary นะครับ แล้วก็ทำงานให้มันสุดทางนะครับ บางทีท่านทำงานเสร็จใน discipline ของท่านนะครับ ท่านตีพิมพ์ได้ แต่ท่านก็ ทิ้งงานวิจัยไว้ตรงนั้นนะครับ ไม่ได้ต่อยอดงานวิจัยที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ได้ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นนอกจากการสนับสนุนเชิงเดี่ยวแล้วนะครับ การวิจัยเชิงบุคคลแล้วนะครับ การวิจัยที่ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันนะครับ ในที่เป็นลักษณะ multidisciplinary นั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับ ซึ่งววนเองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็จะมี งบประมาณในส่วนหนึ่งนะครับที่ผลักดันในเรื่องของไอตัว Hub นะครับ Hub of Knowledge แล้วก็ Hub of Talent นะครับที่เราพยายามที่จะผลักดันให้การทำงานเป็น multidisciplinary แล้วก็ใช้ agenda เป็นตัว base ในการผลักดันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มะเร็งท่อน้ำดีที่ผมพูดไปแล้วนะครับในเรื่องของระบบรางก็ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของยาหลาย ๆ ส่วนที่จะเป็นยารักษามะเร็งครับก็จะเป็นการทำงานที่เป็น cross discipline นะครับนักวิจัยทำงานร่วมกันเหมือน พี่ๆนึกถึงเรื่องของ การทำระเบิดนิวเคลียร์นะครับสมัยก่อนนะครับต้องมีนักคณิตศาสตร์นะครับนักฟิสิกส์นะครับนักเคมีที่ทำงานร่วมกันในหลาย ๆ ภาคส่วนเพราะฉะนั้นการที่เราเอา agenda มานะครับในการกลางการทำงานก็จะเป็นการทำงานร่วมกัน แล้วก็จะทำให้เกิดการทำงานและสร้างนวัตกรรมให้กับประเทศได้ครับทีนี้ถ้า พี่ๆถามว่าในเรื่องของการที่เราเองเนี่ยนะครับประสิทธิภาพ นะครับ productivity นะครับเมื่อเราทำงานแล้วยังต่ำกว่าสิงคโปร์นะครับหรือประเทศอเมริกานั้นเนี่ยนะครับต้องกราบเรียนแบบนี้ครับว่า จริงๆแล้วเรายังคงนำเข้านะครับนวัตกรรมนำเอาเข้าองค์ความรู้ต่างๆ ที่ผมได้นำเสนอไปแล้วเรา ยังติดลบอยู่นะครับในภาพรวมเมื่อเราวิเคราะห์เป็นเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับ เราเองจะทำอย่างไรนะครับให้นวัตกรรมเหล่านั้นมันเกิดประโยชน์สูงสุดที่คนไทยสร้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือเราต้องยอมรับนวัตกรรมว่าคนไทยสามารถที่จะพัฒนานวัตกรรมได้ และยอมใช้นวัตกรรมนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังอยู่ระหว่างการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง เพราะฉะนั้นเรายอมรับนะครับแล้วเราก็ raise ประเด็นต่างๆ ให้กับนักวิจัยเพื่อที่จะทำให้เกิดการพัฒนาครับ ถ้าเรายัง คนของเรายังไม่ยอมรับการใช้นวัตกรรม แล้วเรายังนำเข้า มันก็จะเป็นในภาพเดิมนะครับ ที่เรายังคงต้องนำเข้านวัตกรรมเหล่านั้นเข้ามานะครับฉะนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ใช้นะครับทางด้าน demand side จำเป็นที่จะต้องยอมรับนวัตกรรม อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของ supply นะครับที่เป็นนักวิจัยเราเองนะครับ นักวิจัยเราเองเนี่ยต้องตอบโจทย์ให้กับ ผู้ใช้ให้ทันครับ นักวิจัยเราเองบางครั้ง ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับ บางทีเราไม่ใช่นักวิจัยตัวจริง ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ตะกี้ท่านวิภารัตน์นำเสนอว่าเรามีนักวิจัยประมาณสัก4จากภาครัฐนะครับประมาณ 47,000 กว่าท่าน ใน 47,000 กว่าท่านเนี่ยผมคิดว่าเป็นอาจารย์ประมาณเกือบ 40,000 ท่าน พี่ๆจะทราบนะครับว่าจริงแล้วอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการทำวิจัยอย่างเดียวนะครับ มีหน้าที่ 4 เรื่องนะครับ การเรียนการสอนการวิจัยนะครับ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีเรื่องของวิชาการอื่นๆนะครับที่ดำเนินการเพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนว่าใน 40,000 ท่านนั้นเนี่ยก็ผมถือว่ายังไม่ใช่นักวิจัยเต็มเวลาแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอย่างไรให้นักวิจัยเราเป็นนักวิจัยตัวจริงนะครับ แล้วก็ที่ผมกราบเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าทำยังไงให้ มันทำให้สุดนะครับทำงานร่วมกันเราคงต้องถอดหมวกในภาพของหน่วยงานออกนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันจริงๆเพื่อที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมทำให้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ Basic Research นะครับแล้วก็กลางน้ำแล้วก็สุดท้ายเป็น Transitional Research ให้ถึง TRL 9 อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ววน.จะต้องผลักดันครับก็มีประเด็นแบบนี้ครับ
มีเรื่องนึงครับเรื่องของงบประมาณที่อาจารย์นำเสนอ
ครับ
จะเห็นว่าเอกชนเนี่ยจะมีงบประมาณในการสนับสนุน R&D ค่อนข้างเยอะกว่าของภาครัฐเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าตัวงบประมาณตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งไหมครับที่ทำให้บุคลากรของเราเนี่ยยังเกิดขึ้นไม่ทันเหมือนที่เอกชนทำเนี่ยฮะ จะต้องมีการปรับทัศนคติจากทางภาครัฐเพื่อที่จะสนับสนุนงบประมาณในส่วนนี้ให้เยอะขึ้นไหมครับ
ครับผมว่าต้องปรับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับอันที่หนึ่งคือภาคเอกชนต้องเชื่อมั่นนักวิจัยไทยว่านักวิจัยไทยเราทำได้คือเมื่อภาคเอกชนไม่เชื่อมั่นเนี่ยนะครับก็เขาก็ยังซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาเพราะเขาเชื่อมั่นเทคโนโลยีจากต่างประเทศมากกว่าผมยกตัวอย่างเช่นอย่างรากฟันเทียมนะครับรากฟันเทียมเนี่ยจริงๆเราสามารถนักวิจัยไทยสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ ในทางกลับกันส่งไปขายต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับแต่ บางหน่วยงานเราก็ยังไม่ยอมรับการใช้รากฟันเทียมซึ่งมีต้นทุนที่ถูกนะครับแล้วเราก็พัฒนาเองเรามีผู้สูงอายุเยอะขึ้นนะครับเราคงต้องใช้รากฟันเทียมเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องยอมที่จะ ใช้เทคโนโลยีของเรานะครับนั่นคือส่วนหนึ่งครับและอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่านักวิจัยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนครับว่าต้องเป็นนักวิจัยตัวจริงทำอย่างไรที่จะตอบสนอง demand ของทางภาคเอกชนให้ได้ทันนะครับไม่ใช่ ใช้เวลา เป็นปีๆนะครับบางงานวิจัยใช้เวลา2ปี3ปีอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถที่จะตอบสนอง dynamic นะครับหรือพลวัตของทางอุตสาหกรรมได้ทันครับงั้นต้องเปลี่ยนมุมมองทั้งคู่ครับทั้งนักวิจัยเองแล้วก็ทางภาคอุตสาหกรรมเองครับ
ในส่วนจากนโยบายของทรัมป์
ครับ
อาจารย์มองว่า เรื่องของการกีดกันการค้าอาจารย์มองว่าเราต้องปรับตัวยังไง การวิจัย
ผมครับจริงนโยบายทำค่อนข้างมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอันที่หนึ่งก็คือผมคิดว่าเราเองเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ทำให้เกิดการใช้ในประเทศครับ ลดการส่งออกประเทศจีนไม่ได้มีปัญหาในภาพรวมมีปัญหาหนักๆนะครับเพราะ demand ในประเทศเขาก็ค่อนข้างที่จะ สามารถที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาได้ขาย1 product ที่ขาย1 product ต่อคนนะครับต่อวันเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับงั้นในประเทศเราเองเนี่ยถ้าถามผมว่าเราเกิดนวัตกรรมแล้วเกิด product อะไร ตัวผมเองยังค่อนข้างที่จะเป็นความฝันนะครับว่าทำอย่างไรให้เรามี product นั้นเป็น product ของประเทศจริงๆนะครับแล้วประเทศเรายอมรับครับผมถามว่าถ้าเราสามารถที่จะผลิตรถไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยคนไทยจะซื้อกันมากแค่ไหนอันนี้เป็นคำถามเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดนวัตกรรมเกิดขึ้นเราต้องสร้าง demand ในประเทศนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับในเรื่องของ wellness นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของประเทศเลยนะครับว่าเราเองถ้าเราสามารถที่จะพัฒนา wellness ด้วยเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ต่างชาติเข้ามามากขึ้นเราไม่ได้เป็นการท่องเที่ยวแบบเดิมนะครับแต่เป็นการท่องเที่ยวที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ผูกกับ wellness ผมคิดว่าอันนี้เราก็ยังที่จะพาประเทศไปได้ในมุมของการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นกลจักรอีกตัวหนึ่งครับในเรื่องของการส่งออกผมคิดว่าในเรื่องของการใช้นวัตกรรมหลายๆส่วนนะครับเรื่องของ โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับที่ มีสารเคมีเจือปนทำยังไงเราสามารถที่จะยืดอายุนะครับหรือสร้างแพ็กเกจนะครับที่จะทำให้ยืดอายุผลไม้โดยลดการใช้สารเคมีผมคิดว่าอย่างนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่เรายังสามารถที่จะส่งออกสินค้าของเราได้ครับ
ในเวทีพูดถึงการประเทศเราในกำลังพัฒนาในฐานะอาจารย์และด้านการขับเคลื่อนงานวิจัยเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่ยากนะ <laughs> ผมว่าส่วนหนึ่งนะครับอันที่หนึ่งก็คือการพัฒนากำลังคนนะครับที่เป็นส่วนสำคัญครับแล้วก็ ภาครัฐนะครับเราทำงานกัน เราต้องคุยกันมากขึ้นครับ มหาลัยเองที่มีนักวิจัยที่อยู่หลายภาคส่วนก็ยังทำงานเป็นแท่งใครแท่งมันนะครับทำยังไงที่จะ synergy ร่วมกันซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับว่าเรามี option เรื่องของการแผนงานเรื่อง hub เพื่อให้นักวิจัยเราทำงานร่วมกันบน agenda เดียวกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับนอกจาก agenda เดียวกันแล้วต้องมาจากหลายๆสาขาที่ทำงานร่วมกันเอา หมวกของหน่วยงานออกเถอะครับเพื่อประเทศครับผมว่าอันนี้เราก็จะทำให้ประเทศไปได้แล้วทำให้เกิดนวัตกรรมเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
เหนื่อยเนาะให้สัมภาษณ์พี่ๆเนี่ย
สอน